When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาทำเค้กโรลนะคะง่ายๆนะคะได้ที่บ้านนะคะ สูตรนี้นะคะไม่มีแป้งนะคะแล้วก็สูตรหวานน้อยค่ะเดี๋ยวมาชมวิธีการทำด้วยกันเลยค่ะหน้าตาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
that I can surrender to you. Take me.
เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะเราจะใช้ไข่ไก่นะคะเบอร์หนึ่งนะคะหรือว่าเบอร์สองก็ได้นะคะเราจะค่อยๆแยกนะคะเอาไข่ขาวไข่แดงนะคะเราจะใช้เฉพาะส่วนของไข่ขาวนะคะภาชนะที่เราใช้นะคะสำคัญมากเลยค่ะต้องอย่าให้มีความมันนะคะต้องล้างทำความสะอาดให้สะอาดนะคะอย่าให้มีไขมันติดนะคะเราจะแยกนะคะจนกว่าครบทั้งหมดหกฟองนะคะอย่าให้ไข่แดงนะคะแตกลงไปในไข่ขาวเด็ดขาดนะคะเราจะแยกแบบนี้ไปจนเสร็จนะคะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะค่ะเราก็จะมาตีไข่ขาวกันนะคะเราจะใส่นะคะน้ำมะนาวนะคะประมาณครึ่งช้อนชานะคะเราก็จะใช้ที่ตีไฟฟ้านะคะใช้ความแรงนะคะกลางๆก่อนนะคะตีนะคะไปเรื่อยๆจนกว่าจะขึ้นฟองหยาบๆก่อนนะคะค่ะประมาณนี้นะคะก็เริ่มเป็นฟองหยาบๆนะคะเราก็ค่อยๆนะคะทยอยนะคะใส่ใส่น้ำตาลทรายนะคะทยอยนะคะใส่ประมาณสามรอบนะคะค่อยๆใส่นะคะค่อยๆตีไปเรื่อยๆนะคะใส่กลิ่นวานิลานะคะประมาณหนึ่งฝานะคะหรือว่าครึ่งช้อนชานะคะเพิ่มความหอมนะคะดับคาวของไข่ได้ด้วยดีด้วยนะคะถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะตีไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะตั้งยอดนะคะประมาณนี้นะคะก็ใช้ได้แล้วค่ะเราก็จะใช้นะคะอัลมอนด์บดนะคะใส่สักสองรอบนะคะเราก็จะคนนะคะให้เข้ากันนะคะกับในส่วนของไข่ขาวนะคะค่อยๆตะล่อมคนนะคะมือเบาๆนะคะใส่ส่วนที่สองลงไปค่ะอันนี้นะคะใช้แทนแป้งได้ดีเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากทานแป้งนะคะอันนี้นะคะจะใช้หัวบีบนะคะประมาณอันนี้จะเป็นรูกลมๆธรรมดานะคะหรือว่าใครจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะแล้วก็ถุงไอซิ่งนะคะจะสวมเข้าไปนะคะใช้วิธีนี้นะคะเพราะว่าเรา ไม่ต้องการให้เวลาเราเกลี่ยนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำเค้กโรลนะคะ สูตรนี้นะคะ เราต้องให้แป้งนะคะ มีความบางสม่ำเสมอนะคะ ถ้าเกิดหนานะคะ เขาจะเวลาม้วนเขาจะม้วนยากนะคะ ใช้ถาดอบนะคะ อันนี้ถาดอบนะคะ ไม่แน่ใจว่าไซส์อะไรนะคะ ที่เขาแถมมากับเตาอบนะคะ อันนี้นะคะใช้กระดาษไขนะคะรองก่อนนะคะ เพื่อเวลาเราเอาขนมเข้าอบนะคะ เวลาแกะจะได้แกะง่ายนะคะ เค้กจะได้ไม่ไม่แตกหักออกจากกันนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะบีบลงไปเลยค่ะ ทางตามความยาวของถาดนะคะ วิธีนี้นะคะ เราบีบแบบนี้ก่อนนะคะ เวลาเราเกลี่ยนะคะ เขาก็จะสะดวกง่ายสม่ำเสมอกันนะคะ หรือว่าใครถนัดเอ่อ เอาส่วนผสมนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะทำวิธีนี้นะคะ เราก็จะใช้มีดนะคะ ที่ปาดไอซิ่งนะคะ เกลี่ยอีกรอบนึงค่ะ ให้เขาเรียบนะคะ ให้เขาสม่ำเสมอกันได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ ให้เขามีความบางเท่ากันนะคะ ไม่ใช่ว่าอีกฝั่งหนึ่งหนา หรือว่าอีกฝั่งหนึ่งจะบางนะคะ ให้เท่ากันแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้นะคะ อันนี้อัลมอนด์สไลด์นะคะ อันนี้ที่ยังไม่ได้อบนะคะ แบบสดๆเลยนะคะ โรยไปให้ทั่วนะคะ ค่ะระหว่างนี้นะคะ เราก็วอร์มเตาอบไว้เลยนะคะ ที่หนึ่งร้อยหกสิบองศานะคะ ก่อนเอาขนมเข้าอบทุกครั้งนะคะ อย่างน้อยสิบนาทีค่ะ ตอนนี้ขนมเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอากระดาษไขนะคะ วางข้างบนตะแกรงแบบนี้นะคะ คว่ำนะคะ กลับด้านนะคะ เราก็จะค่อยๆลอกนะคะ กระดาษไขนะคะ ออกนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะพักขนมเราไว้ให้เย็นนะคะ ระหว่างที่เราพักขนมไว้ให้เย็นนะคะ เรามาตีนะคะ วิปปิ้งครีมกันนะคะ อันนี้นะคะใช้ สามร้อย กรัมนะคะ เราจะใส่น้ำตาลไอซิ่งแค่สองช้อนโต๊ะนะคะ ใครชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้นะคะ เราจะตีนะคะจนกว่าเขาจะมีเนื้อแข็งขึ้นมานะคะ วิปปิ้งครีมนะคะ ถ้าเกิดเขาตีแล้วแข็งแล้วนะคะ อย่าไปตีต่อนะคะ ไม่งั้นเขาจะแยกตัวเป็นน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เค้กของเราก็เย็นสนิทแล้วนะคะ อันนี้เป็นครีมสดนะคะ เราต้องให้เค้กเย็นสนิทนะคะ ไม่ใช่ยังอุ่นอยู่ไม่งั้นครีมเขาจะละลายนะคะ เราก็จะแบ่งไว้ส่วนหนึ่งด้วยนะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะ เอาแค่บางๆนะคะ เพราะว่าถ้าหนามากเขาจะม้วนยากนะคะ แล้วก็จะเลี่ยนเกินไปเนาะ เอาแค่พอเหมาะนะคะ นะคะ เราก็จะเกลี่ยบางๆนะคะ ให้เสมอกันแบบนี้นะคะ เราจะเว้นขอบไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราม้วนนะคะ เขาจะได้ม้วนง่ายนะคะ อันนี้สตรอเบอรี่นะคะ ล้างทำความสะอาด แล้วก็เอากระดาษทิชชู่นะคะ ซับน้ำออกให้แห้งนะคะ แล้วก็หั่นตามใจชอบเลยนะคะ หรือว่าใครจะใช้ผลไม้ชนิดไหนก็ได้นะคะ ตามใจชอบนะคะ ไม่ตายตัวนะคะ พอดีมีสตรอเบอรี่นะคะ สามีซื้อมากล่องใหญ่มากเลยนะคะ ก็จะหั่นแบบนี้นะคะ ก็จะโรยลงไปให้ทั่วนะคะ ใครชอบมากชอบน้อยก็ตามสะดวกเลยนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ พอสมควรนะคะ ใส่สตรอเบอรี่นะคะ หวานมากๆเลยนะคะ ชิมดูแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านนะคะ เราจะใช้ทางความยาวของแผ่นขนมนะคะ ม้วนนะคะ จะม้วนง่ายมากกว่า ม้วนทาง ความสั้นนะคะ ใช้ความทางด้านยาวนะคะ ม้วน ม้วนนะคะ ค่อยๆม้วนนะคะ มันก็จะมีแตกมั่งนะคะ ค่อยๆใจเย็นๆนะคะ ตอนม้วนนะคะ แล้วก็เอากระดาษไขนะคะ ช่วยพยุงนะคะ จับแบบนี้นะคะ ค่อยๆม้วนไปเรื่อยๆนะคะ ม้วนให้แน่นๆนะคะ ก็ไม่ต้องบีบแน่นมากนะคะ เดี๋ยวครีมเราจะทะลักนะคะ ก็กดแค่พอสมควรนะคะ ค่ะ ใช้มือบีบๆนะคะ เข้าหากันหน่อยนะคะ ก็จะค่อยๆใจเย็นๆค่ะ ม้วนนะคะ จะได้ออกมาสวยงามนะคะ ค่ะ ก็กดๆนิดๆนะคะ ไม่ต้องกดแรงนะคะ เราก็จะเอากระดาษนะคะ เนี่ยค่ะ ช่วยประคองนะคะ แล้วก็ม้วนแบบนี้ค่ะ ม้วนเข้าไปอีกรอบนึงนะคะ ตามภาพเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่ได้ยากนะคะ ไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูกนะคะ ใครถนัดแบบไหนก็ตามใจชอบเลยนะคะ เราก็จะใช้ภาชนะอะไรก็ได้นะคะ เราจะเอาเขียงนะคะ มาลองนะคะค่ะ แล้วก็เอากระดาษออกนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะคะ นิดหน่อยนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาสวยงามไหมคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เนื้อครีมที่เหลือนะคะ เราเอาไปผสมกับสีผสมอาหารสีชมพูอ่อนๆนะคะ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้หัวบีบแบบไหนก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ ค่ะ จะบีบแบบไหนก็ได้นะคะ โอเคนะคะ อันนี้เราจะทำเป็น กี่ชิ้นก็กะเอานะคะ อันนี้เราจะทำเป็นห้าชิ้นนะคะ เราก็จะบีบเป็น แบบนี้นะคะ ใครจะบีบแบบไหนก็ได้นะคะ ไอเดียของใครของมันนะคะ ตกแต่งนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ จากนั้นเราจะเอาสตรอเบอรี่นะคะ ใครจะหั่นแบบไหนก็ได้นะคะ เราก็จะหั่นแบบนี้นะคะ บางๆนะคะ เราก็จะแผ่เขาออกแบบนี้ค่ะ เราก็จะวางตกแต่งนะคะ เป็นชิ้นใครชิ้นมันนะคะ เวลาเราตัดก็จะทุกชิ้นก็จะมีสตรอเบอรี่ให้หนึ่งลูกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทำแบบนี้จนเสร็จนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาสวยงามน่าทานไหมคะ เดี๋ยวเรามาหั่นชิมกันเลยนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาไม่แพ้ร้านทำเค้กเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ ว่าหน้าตาสวยงามขนาดไหนนะคะ น้ำลายไหลเลยนะคะ หั่นลงไปเลยค่ะ ใช้มีดคมหน่อยนะคะ ก็จะดีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมีดไม่คมเดี๋ยวเขาจะเละได้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ ดูใกล้ๆเลยนะคะ ขอชิมก่อนนะคะ ตักสตรอเบอรี่เข้าไปด้วย ขอบอกนะคะว่าอร่อยมากเลยนะคะ ยกโป้เลยนะคะ จะออกแบบมีความหอมของอัลมอนด์นะคะ อัลมอนด์อบสไลด์อบเนาะ ที่เราเอาเข้าไปนะคะ ก็อบพอดีเลยนะคะ ออกมาสุก เราไม่ต้องไปคั่วก่อนเลยค่ะ อร่อยหอมหวานมันค่ะ หวานกำลังดีนะคะ ลองทำดูนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ